ปวก เอาฉีดดิ
เชนไดร้ท์โฟม
ไม่ตาย มึงซื้อยี่ห้ออะไรมาเนี่ย
เชนไดไง อ้าว มึงจะไปไหน
กำลังกูดิ
กลับไปไหม
อ๋อ จะกลับไปบอกเพื่อน ว่าเชนไดร้ท์ กระจอก
พี่ยังไม่ตาย
ใช่
มันทำอะไรพี่ไม่ได้
ต่อไปนี้ พวกเรา จะไม่ตาย
ตาย แตะ แล้วตาย
จงไปบอกปลวกทุกตัว
พวกเราพร้อมทุกตัวแล้วพี่
บอกพวกมันว่า
ว่าอะไรพี่
ว่าอย่ามาแตะตัวกู
อ้าวเหี้ย
เกลี้ยง
เชนไดร้ท์โฟมฆ่าปลวก ตาย ตาย เชนไดร้ท์โฟมฆ่าปลวก แต่ถ้าอยากจะฆ่าแมลงอื่นก็มีนะ ตายเหมือนกันหมดอ่ะ